ช่วงล่างชุดใหญ่มีอะไรบ้างนะครับ ก็เปลี่ยนแพตัวนี้ครับ เปลี่ยนแพตัวนี้ใหม่ครับว่าของเก่ามันเสื่อมนะครับ เกิดจากการชนมาแล้วก็มันบิดเบี้ยวนะครับ มันบิดเบี้ยวก็เลยได้เปลี่ยนแพชิ้นล่างใหม่นะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้เขาเรียกว่าใต้ท้องแพนะครับ ใต้ท้องแพของโตโยต้ารถตู้คอมพิวเตอร์นะ แล้วก็รายการช่วงล่างที่ทำอะไรบ้างวันนี้นะครับ มา FC มาดูกันนะครับ ขอดูหน่อยมีลูกหมากอะไรบ้างในนี้ มีลูกหมากล่าง ลูกหมากคันชักนะครับ ลูกหมากแหลกนะครับ ลูกหมากกันโคลงนะครับ ยางหนวดกุ้งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกลูกหมากปีกนกล่างเปลี่ยนหมดเลยนะครับ อันนี้จะเป็นลูกหมากแหลกตัวยาวนะครับ FC นะ อันนี้เป็นลูกหมากคันชักนะครับ การที่ทำช่วงล่างแบบนี้นะครับ ลูกค้าอย่าไปทำเองนะ เพราะว่ามันทำยากมากนะครับ แล้วก็โช้คก็เปลี่ยนใหม่เนาะ เปลี่ยนใหม่เป็นโช้ค Profender แบบคันนี้เลย นี่คันนี้ก็เปลี่ยนโช้ค Profender ครับนี่ครับ เห็นไหมครับโตโยต้าคันนี้ก็เปลี่ยนโช้ค Profender นะครับ ทีนี้นะครับ FC นะ การที่ทำช่วงล่างแบบนี้นะครับ โอ้ยางแท้เครื่องก็เปลี่ยนเนาะไปดูข้างล่างเรา ถ้าเกิดว่ารถคันนี้สมมติว่าจอดตามบ้านนอก แบบว่าไม่มีหอยยก ไม่มีเครื่องมือช่วยขึ้นแต่ไม่แรง คิดว่าทำยากไหม
ยากครับ
<laughs> ถ้าทำเองเนาะ นะ FC ครับถามว่าทำได้ไหมมันก็ทำได้แต่มันทำยากนะครับ แต่ถ้าใครอยากสะดวกสบายก็มาที่ร้านจันเซอร์วิสเด้อเรามีบริการ เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ อยู่ที่ปทุมธานีถนนเชียงรากนะครับ นี่ครับยกแผงมาเลยครับ แล้วก็ต้องระวังตรงนี้นะครับ FC นะเห็นไหมครับ นี่ครับ ตัวนี้จะมี ชุดขาตั้งครับ รองรับอยู่ที่ประมาณ1 ตันครึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ค้ำเครื่องไว้นะครับ ไม่ให้เครื่องมันหล่นจากรถนะครับ นะยกออกทั้งหมดเลยครับ นี่สายแพ มันก็จะยึดกับแท่นเครื่องครับ นี่ครับ ออกหมดเลยครับ ตรงคันนี้คัสซีเลื่อนหมดเลยครับFC นะใครอยากทำช่วงล่างก็มาครับที่ร้านจันเซอร์วิสนะครับ งานช่วงล่างนี้บอกเลยว่าถนัดมากนะครับ ประกอบเลย อันนั้นก็จะเป็นเหล็กกันโคลงนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นแม่ปั๊มเบรกนะครับ อันนี้ก็จะมีเชือกผูกไว้อยู่ครับนี่เชือกผูกไว้ห้อยต้องแตงต้องแตงอยู่นี่ครับพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์ที่มาติดตั้งให้กับ FC เรานะครับ ก็วันนี้ก็น่าจะไม่เสร็จนะ เสร็จวันพรุ่งนี้นะครับ เจ้าของรถที่ดูอยู่ก็ ใจเย็นนะครับ รับรองว่าพรุ่งนี้ได้ใช้รถแน่นอนนะครับ วันนี้เป้าหมายของเราคือ ติดตั้งแพตัวนี้ให้เสร็จเรียบร้อย ใส่ลูกหมากล่างลูกหมากบนเรียบร้อยทุกอย่างทั้งหมดภายในวันนี้นะครับ พรุ่งนี้เช้านะครับพรุ่งนี้เช้าเราก็จะตั้งศูนย์เก็บรายละเอียดให้ท่านแล้วรถไปลองขับนะครับ แล้วก็ปล่อยงานได้เลยนะครับ เราจะไม่ได้ทำแค่ครึ่งครึ่งกลางๆนะคือทำให้เสร็จวันนี้แต่ไม่ได้ส่งงานวันนี้นะทำให้เสร็จวันนี้ เราจะส่งงานพรุ่งนี้นะครับ FC ว่าโอ้ ถ้าเสร็จวันนี้ผมขอรับวันนี้ได้ไหมไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องให้ QC ตรวจก่อนนะ อันนี้ก็คือช่างจะลงมือทำงานไปด้วย วิเคราะห์ไปด้วย ตรวจงานไปด้วย คือเป็นคิวในตัวเลยเขาเรียกว่าทำไปด้วยตรวจสอบไปด้วยเป็น QC ในตัว แต่ยังไม่พอต้องมีช่างคอยตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ของเก่านะครับ ของเก่ามันเสียยังไงครับ เสียจากข้างล่างนะครับ อันนี้เรา หงายท้องขึ้นอยู่ครับต้องคว่ำหน้าลงมาถึงจะเห็น เนื่องจากว่ารถคันนี้นะครับ เจ้าของรถเขาซื้อมือสองมานะครับ เจ้าของรถซื้อมือสองมานะครับ ในเห็นหน้าช่างจันนิดนึงเนาะครับผมสวัสดีครับ ก็คือรถคันนี้ครับ ซื้อ รถมือสองมานะครับ มาตรวจที่ข้างล่างก็มาเจอนะครับ มาเจอ แผลข้างล่างนะครับ เป็นตัวยึด ปีกนกล่างนะครับ ซึ่งปีกนกล่างมันจะเป็นตัวปรับมุม camber นะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้ามันบิดมันเบี้ยวมันเสียศูนย์มันจะตั้งศูนย์ไม่ได้ แก้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนนะครับ นะเปลี่ยนถามว่าแพงไหมก็ไม่ได้แพงครับ ราคาไม่แพงเราทำให้ด้วยพร้อมค่าแรงติดตั้งทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ อะไรชิ้นนี้หายากไหมครับ ไม่ยากครับ ทางเราทางช่างจันมีทีมงานนะครับ อยากได้อะไรโทรบอกทีมงานบอก พักพวกกันจัดหาให้ได้ แป๊บเดียวนะครับ อันนี้คือเป็นการทำช่วงล่างเซตใหญ่นะครับ ใครอยากได้ช่วงล่าง ใครอยากทำช่วงล่างแบบนี้ มาเลยครับ มาที่ร้านจันทร์สวินนะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ